เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับที่ติดตามเลยมาติดตามครับอ่านี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เสียจิตครับเสียจิตอันนี้เสือครับเสือเสือนี่เสือครับผมอันนี้สายจวดครับ
สายจวดสายจวด
อันนี้ไอเสียวัดครับเสียวัดเอวไว้ครับเออ
เห็นต้นงิ้วต้นหนึ่งอยู่น้ำหลายหลายปลาไว้ให้วัด
เออพี่วัดเอวไว้ครับ
อ่า
มื้อนี้เฮาก็สิมาหาอยู่หากินตามบ้านนอกของนาเฮาล่ะครับพี่น้อง ไม่เขื่อนหยังก่อวะ
แม่ประจัน
สี
แม่ประจัน
เออเขื่อนแม่ประจันครับพี่น้องครับ
หนองยาป้อง
เออ โอ้ยอยู่เทิงรถเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ดิอาที่คุกคักคุกคักในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งตอนที่ไปหาอยู่หากินกันแล้วกันพี่น้องอันนี้แค่แนะนำเด้อ แนะนำว่าทีมงานมา จะคนทีมงานมา หาอยู่หากินกันจังไดจังซี่นะพี่น้องนะเออแต่ว่าทีมงานมาหลายอยู่
เครื่องไม้เครื่องมือมีครบบักโกโลเกเด
เออบักโกโดเคดี
ยังกระโมโหเออ
<laughs> เดี๋ยวทีมงานมาหลายอยู่แต่ว่า นั่งรถมากันบ่เบิดดอก อีกคันหนึ่งอ่ะตามหลังมา เด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับมีลิงพร้อมนี่ มีลิงพร้อมครับโอ้ยสวัสดี สวัสดีสวัสดีทุกคนมีลิงพร้อมครับพี่น้อง วิวภูเขาเล่ากลางที่เออปลูก ปลูกยังปลูกบักนัดนี่วะปลูกบักนัดนี่ข้างทาง ปลูกภูเขาเล่ากลาง โอ้มาถึงมองแล้วครับพี่น้องครับ มาถึงมองหาอยู่หากินแล้ว นี่ โอ้โห นี่ครับเขื่อนงัวเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับ คุณครับพี่น้องครับงัวเต็มเลยเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงข้างเขื่อนครับพี่น้องครับ บรรยากาศโคตรดีเลยครับพี่น้องครับ ฝนลิ้นไปปล่อย
มองลายเป็นลายเนี่ยมองลายเป็นลาย
ปูนครับ
กินรถไปนี่แล้วลงลงแถวนี้เอา
ฝูงงัวเต็มเลยครับ
โอ้ยว่าหยังคนนี้น่ากินแล้ว มันมาเนาะ
วิวทิวทัศน์ภูเขา
เชื่อบ่โอ้ยเขาเขาบอกเขียนไปบอกว่าห้ามหักห้ามเขาด้วย
ถึงเขื่อนแม่ศรีประจันแล้วครับ แต่ว่าถึงแล้วแต่ว่าวนหามองอยู่ พี่น้องนี่ได้มองแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงานครับพี่น้องทีมงาน นี่ครับทีมงานครับพี่น้องครับ ทีมงานหาอยู่หากิน กำลังติดการเต้นครับตั้งแคมป์ครับแคมปิ้งพักข้างคืนครับพี่น้องครับ พักข้างคืนกัน หาปลาหาอยู่หากินกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาทางขวางที่เอาทางหน้า โอ้ยแล้วมาถึงหอดแล้ว
นี่ครับพี่น้องโมเมนต์มาหาแต่ปลาครับ ได้ฮอดเห็ดนี่ นี่ครับพี่น้องครับได้ฮอดเห็ดเฮ้าบ้านนี่ เห็ดบวกกันปะ
เนียนครับ
นี่เห็ดบวกครับพี่น้อง
เห็ดบวกบ้านเฮา
เลยครับนี่ พี่ครับ โมเมนต์มาหาแต่ปลาครับได้ฮอดเห็ดบาทนี่พี่น้อง เห็ดนี่ก็สิป่นกินกันเด้อพี่น้องเด้อเออเอา
แกงน้ำแกงน้ำ
เออทั้งป่นทั้งแกง มุนอุ้ยปุ้ยมันเตะเห็ดคือเขาว่าล่ะครับเออ นี่ ครับผู้ทั้งปุ่นใส่ตุ่มครับพี่น้อง ทั้งปุ่นใส่ตุ่มครับปุ่นไกลๆปุ่น พี่ทั้งพี่ใส่เบ็ดครับพี่น้อง พี่ ทั้งพี่ใส่เบ็ด พี่ครับ เสียสันครับเสียสันใส่เบ็ดครับทั้งพี่ <laughs> ถ้ารุ่นกันเบิ้งไว้เด้มาแรงหมานประมาณครับพี่น้องครับนี่ พูนครับผุนผู้หนึ่งผุนผุนพี่น้อง พูนผู้หนึ่งครับพูนพูน อันนั้นใส่ตุ่มครับพี่น้องครับอ่าซุ่มให้เบิ้งครับพูน ครับพูนครับพี่น้องคนนั้นใส่ตุ่มครับพูน ผู้เขาว่าซ่อนกันอยู่ครับพี่น้อง พูนครับผู้เขา บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ อันนี้เส้นเบ็ดนี่ ด้านหลังกับวิวทิวทัศน์ภูเขาอย่างดีครับพี่น้องครับ ครับอันนี้เสี้ยนม่องครับจะไปลงม่องครับพี่น้องอ่า นี่ครับพี่เสือครับพี่เสือ นี่ นี่ลงม่องครับลงม่อง นี่แหละครับลงน้องนี่แหละครับพี่น้อง อืม ได้บ่ได้กระทาวัดกันอีกเทีนึงครับพี่น้องครับนี่ลงไปแล้วครับพุ่นพี่เสือลงไปแล้วครับ นี่แหละครับน้องนี่แหละครับ น้ำบ่ทันมาน้องนี่ บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบๆครับพี่น้องนี่ครับ ภูเขาล้อมรอบเลยครับพี่น้องครับ อืม คุณครับลงไปแล้วครับพี่น้องอืม ลงไปใส่ครับได้บ่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องครับอ่า แล้วสิมาเฮ็ดกินให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับเออเอาไปลุยเฮ้าบานนี่
ช่องใด
เอาไปครับพี่น้องลุยครับอ่า มันเลิกว่าเสือนั่น
เลิกอยู่ครับ
ทุ่มหัวบ่
รวมครับ
ที่โอ้เออ อันทุ่มหัวต้องใส่กระติกครับใส่กระติก สองข้างนั่งกลางครับพี่น้อง
แป้งตีนน้ำพวก
<laughs> อ่าไปครับเบื้องน้องเขาใส่ไปครับพี่น้อง ได้บ่ได้เดี๋ยวไปเฮ็ดกินกันครับพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายก็เฮ็ดกินกันครับอืม มาแบบมวนๆมวนซืนโฮเซล อืม ชีวิตบ้านนอกของหน้าเฮาครับต้องหากินกัน แบบนี้แหละครับใส่หม่องใส่เบ็ด ใส่ตุ่มว่ากันไป นี่ ยังปิ้งเห็ดเด้
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวก
เคยได้ยินว่าเห็ดปวกตาบ
<laughs> มันแม่นอีหลีวะ
อุบลนี่เขาอุบลเขาเอิ้นเห็ดปวกตาบดอกไงปะนี่
ตาบหรือตาด
ตาบ
เสียไปย่างติเอาไปย่างตำบ่ ย่างตำบน
เอ้ยจะไหนก็จำเจียวก็เสียเพื่อเขาว่านะครับบ่ตำ
ติโอ้
ออกกล้องออกยัง
เห็ดปวก
YouTube อยู่โซเชียลเว้าดีๆเด้อ
เห็ด เห็ด เห็ดปวกตาบดิ
โอ้ยบ่ได้
บอกมันเป็นกิจจลักษณะนี่
โอ้
บ่ได้ไปลาพ่อลาแม่ไผเขาบ่ห้ามดอกนะเอา
ว่าที่ว่าไปแต่ส่องแต่ส่องแต่ส่องอ่ะ
เอาธรรมชาติบ่แม่นหยัง
ไปบ้านนี่
ท่าอยู่บ่
โอเคที่ไทยด้วยไทยอยู่เนาะ
เนี่ย
จีตำแจว
ไปขัวให้แล้วก่อนเอาหมอลงก่อน
บ่ยังบ่ยังเอาตัวมาหานะ
ฮะ
ตัวมาหานะ
โอ้ต้มหน่อไม้ด้วยน่ะ
ตัวตัวทุ่มจีเท่านี้ก็จีเพื่อไว้นะ
อืม
ยิ่งได้ปิ้งด้วยนี่
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวก็สิเว้าโลด เกี่ยวค่อยบ่ดี
เดี๋ยวสิไปพีให้ดอก
ไม่อยากครับไม่อยากมีนางยางบ่
เว้ย กดพริกตำตำเห็ด กดพริกตำเห็ดครับ
ย้ายเขาไปเบิ่งใน YouTube เลยเด้อถ่ายเอาคน
ไอ้ตูพวกไอ้ ไอ้แง่งนี่เบิดเลย
มีอยู่มีอยู่
เครื่องครบหมดแล้ว
บ่ถือมากขึ้นกัน
เครื่อง เครื่องมาครบหมดแล้วเนาะ
แกงเห็ดสักหน่อยนะสดน้ำ
กินตาน้ำเลยหามกินตอนนั้น
อืม
เราบอกเองนี่ ไปกินตอนจะสดตาน้ำไป
โอ้ยบอกว่าท่านจบ
อ๋อ แซ่บตาน้ำปัจจุบันกับตอนนอกหน่อยนะ
เป็นได้แล้วปลาอมแล้ว
โอเค อมไว้ก่อนมันก็จะละลาย